จะสวด แล้วต่อไปจุดธูป
เป็นการถ่าย
ให้สวดนะโมตัสสะ
ถ่ายวิดีโอจุดเทียน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัมพุทโธโลเก นะโมพุทธายะเสร็จแล้วก็ปิดตึ๊ด
สวดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธธัมโมสังโฆโลเกอุปปันโนนะโมพุทธายะ กราบ อันนี้คือรีโมท เปิด เทียน ก็ปิด ส่วนอันนี้คือ สวิตช์ เปิดธูป